สวัสดีเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel XENOXIZ ค่ะ ก็เห็นนะคะว่าหน้าซีโนตอนนี้คือลงรองพื้นไปแล้วแล้วก็โล้นมากนะคะ ลองเดาดูซิว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไร ซึ่งความจริงแล้วหน้าปกมันก็บอกอยู่แล้วนะ เราจะมาทำแบบ สมัยก่อนไม่ได้ละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้นะคะซีโนนะคะจะมารีวิวอายแชโดว์นะคะของ Revolution ค่ะ ว่าพี่คะ ตัวนี้มันออกมาตั้งนานแล้วทำไมถึงเพิ่งมารีวิวเพิ่งเคยได้ลองใช้เลยเหรอ ใช่จ้า คือซีโนอ่ะเห็นตัวเนี้ยมานานมาก แต่ไม่เคยได้มาลองใช้เองกับตัวเลยนะคะซีโนก็เลยอ่านไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะ ก็เลยนำมารีวิวกันสำหรับ layer คนไหนที่กำลังสนใจ palette ตัวนี้อยู่นะคะ ซึ่งในตัวนี้ก็คือกดมาเพราะว่าสีมันแจ่มนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือกดมาเผื่อเวลาเราคอชายใช่ไหมก็คือแบบครบเลยดำน้ำตาลขาวออกโทนแดงๆนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะสังเกตนะคะว่าซีโนเนี่ยได้ทำการลงรองพื้นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เซตแป้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็คือจะทางหน้าเราคิ้วตา contour ใดๆนะคะ ก็จะใช้ palette ตัวนี้นี่แหละในการลงนะคะ ทั้งหมดเกือบทั้งหมดบนใบหน้าของเราเลยนะคะ ซึ่งลุคในวันนี้ก็จะเป็นลุคที่ซีโนถนัดละกันก็คือแนวโตอินโตอินนะคะ แต่ว่าเราก็จะแบบเน้นหนักเน้นหนักหน่อยละกัน สีนะคะซีโนจริงๆได้ลองไปแล้วล่ะนิดนึงนะคะ มันก็จริงๆสีมันก็จะชัดอยู่นะ อย่างเช่นตัวสีเหลืองตัวเนี้ย ก็คือแบบว่า นี่ สีแบบว่าปาดครั้งเดียวก็ชัดเลยนะคะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นอะบาง palette อะทุกคนเคยใช้ปะแบบอุ๊ยตอนลองบนนิ้วอะ สวยนะ มันแบบอุ๊ยสีชัดอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันมาอยู่บนตาหรือว่าเราใช้กับแปรงอะมันไม่ติดแปรงเว้ยทั้งที่บางทีแปรงเราอะก็คือใช้แบบว่าของที่มันมีคุณภาพแล้วนะ ก็เลยบางตัวมันไม่สามารถบอกว่าดีหรือไม่ดีได้เพียงแค่เราแบบว่าลองบนมืออะไรอย่างงี้นะ เพราะฉะนั้นเราแบบก็ไม่สามารถตัดสินได้แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูpigment สีก่อนก็คือจะประมาณนี้นะคะ สีจะไม่ให้ดูสีทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ สีความแน่นก็คือได้อยู่นะ palette หนึ่งนะคะก็คือตัวนี้ แรกซีโนเจ้าอีกโทนนึงมันจะเป็นออกแนวแดงๆชมพูชมพูหน่อยนะคะ แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีอายแชโดว์ที่เป็นโทนน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะ โทนแบบ smoky eye ได้แล้วประมาณนี้เราก็เลยกดตัวนี้มา ของเขาก็จะประมาณนี้อ่าฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะ แต่ว่าซีโนเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะใช้2 palette รวมกันเลยนะคะ เพราะว่า คือไม่สามารถตัดใจได้เลยไหนๆเราก็รีวิว2อันแล้วนะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะวันนี้ก็จะเน้นสีสันหน่อยแล้วกันไหนๆเราก็รีวิว palette สีสันแล้วนะคะ แต่ว่าเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็คือจะลง base นะคะ ตาของเราด้วยสีที่สว่างเลยนะคะ ตรงนี้เนาะแปะแปะแปะอุ้ยเนี่ยมีฝุ่นอยู่นะ เปิดตาบนของเราให้ทั่วเนาะ เราก็จะใช้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ลงที่บริเวณหางตาของเราแบบนี้ เนี่ยนะฝุ่นออกอยู่นะ ต้องเคาะออกหน่อย ฝุ่นออกมาฉ่ำอยู่เด้อ เชอะ อ่ะซีโนคิดออกละว่ายังไง เดี๋ยวเรานะคะจะลงสีฟ้าเลย มา เดี๋ยวเรานะคะจะลงสีฟ้า ตัวนี้เลยนะคะ แต่ฝุ่นอะจริงๆฝุ่นแอบเยอะอยู่นะ อ่ะลงสีฟ้านะคะ ช่วงหัวตาก่อน สีชมพูนี้อ่ะ สีชมพูไปเลยอู้ ก่อนที่เราจะไปลงอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้แปรงที่แบนมากๆนะคะ แตะไปยังอายแชโดว์สีดำเลยนะคะ ในการไกด์ว่าหางตาเรานะคะ เดี๋ยวมันจะ ลงนะคะ ห่างจากตาล่างปกติเท่าไหร่เนาะ นี่ ลงไกลไปเลย สีชมพูตัวเดิมแล้วกันนะคะ ไปยัง ช่วงบริเวณหางตาตรงนี้ ใช้สีขาวเดิมมา นี่ ลองใช้สีทอง อันนี้ก็คือลองไปเรื่อยเลยนะทุกคน ลงตรงกลาง ขัดระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูสุดๆ และนี่คือตาของเราหลังจากที่เขียน liner แล้วก็ติดขนตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันที่คิ้วกันนะคะ คือซีโนอะคิ้วซีโนอะซีโนกันไว้แบบบางมากนะคะ ก็เลยแบบว่าจะมาเวลาเขียนให้เป็นทรงอื่นมันก็ง่ายแหละ แต่อาจจะต้องหาอายแชโดว์ที่ติดทนนิดนึง เพราะว่า ทุกคนเคยเขียนคิ้วแล้วหางคิ้วหายใช่ปะ นั่นแหละ ประสบปัญหาที่แบบว่าเราเจอจากการที่คิ้วเราไม่ค่อยมีนะคะ ซึ่งปกติถ้าเราแบบยังพอมีคิ้วอะมันก็ ยังพอให้แบบว่าโอเคเห็นเส้นคิ้วอะไรประมาณนี้เนาะ แต่พอ ไม่มี <laughs> แต่พอคิ้วเราแบบว่าบางอะ <laughs> ก็คือต้องหาอะไรที่มันติดทนหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะในส่วนของเมคอัพของเราเมื่อแต่งเสร็จนะคะนี่ก็ contour นะคะอายแชโดว์แล้วก็ลงแก้มนะแต่ลงแก้มอะสีอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะคะเนื่องจากไม่ได้มีสีที่เหมาะกับการลงแก้มเลยนะ palette วันนี้นะคะแต่ว่าเราก็ ลงมาจนได้นะคะก็คือเราใช้สีนี่แหละเรียกว่าชมพูบานเย็นแล้วกันชมพูบานเย็นผสมกับตัวตรงนี้นะคะจะออกแบบ ม่วงๆตุ่นๆนิดนึงนะคะเพื่อลงหน้าแก้มของเราในวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งนะคะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้เจอมาจริงๆนะคะโอเคอย่างแรกเลยนะคะฝุ่นมันค่อนข้างที่จะตกเยอะมากนะคะคือซีโนเป็นคนที่มี palette ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่าฝุ่นมันออกมาเยอะผิดปกตินะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสีถามว่าออกเยอะไหมก็ออกเยอะนะคะแต่รู้สึกว่ามันจะมีบางสีที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันน้อยไปออกไปน้อยไปหรือเปล่าก็คือพวกสีฟ้าเนี่ยค่ะออกค่อนข้างที่จะแบบ ติดตาได้ไม่ค่อยดีนะเท่าที่ลองใช้นะคะแต่พวกสีเข้มๆอ่ะโอเคเลยนะคะแล้วก็ดำอ่ะดำนะคะจะสังเกตว่าดำตัวเนี้ยจะไม่ได้ออกดำมากตัวเนี้ยจะดำเข้มกว่านะคะแต่ว่าก็อยู่ในสีดำที่โอเคระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของราคานะคะ palette ตัวนี้ซีโนได้มานะคะที่750 บาทแต่โชคดีช่วงนี้ช่วงที่ซีโนสั่งมันมีโปร1แถม1นะคะก็เลยได้พอเฉลี่ยแล้วก็จะถูกหน่อยนะก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะในส่วนของ Eyeshadow Revolution นะคะในส่วนสำหรับใครที่อยากจะไปตามๆนะคะเดี๋ยวซีโนนะคะจะทิ้งลิงก์นะคะสำหรับการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนะคะใครสนใจก็เข้าไปเลือกชมได้นะยังมี palette ตัวอื่นให้เพื่อนๆนะคะเลือกซื้อได้เยอะเลยเนาะสำหรับในวันนี้นะคะซีโนก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปน่าจะเป็นคลิปที่ซีโนรีวิวเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ต้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อจะได้แบบว่าดันคลิปซีโนให้ขึ้น feed นิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ย คนดูน้อยมากเลยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ